ช่วงเจาะข่าว
พ่อตำลาว
ถ้าแม่น้องสาวตำไทยมีอะไรเอาว่ามาว่ามา
ไปตำที่อื่นตำที่อื่นได้ไหมคะ
จะตำตรงนี้มีอะไรไหมละ
อ๋อมีแน่ละจ๊ะจะแย่งลูกค้ากันหรือไง
นี่แม่ตำไทย
เจ้าพ่อสูงใหญ่ตำลาวตำอวดสาวนะเขาคงชอบใจ
ตำลาวอร่อยรสไม่ค่อยเหมือนตำไท
อย่าพูดมัวมัวเขาเติมถั่วนัวถูกใจ
ย โอ้ แม่ตำไทยกินเข้าไปคงไส้
กลับมาคุยข่าวกันในช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของข่าวของนักร้องสองคนครับที่ยังเป็นกระแสแล้วก็ความคลุมเครืออยู่นะครับว่านักร้องสองคนที่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันแล้ววันดีคืนดีนะครับทั้งคู่ก็แยกกันรับงานนะครับท่ามกลางความอึมครึมนะครับว่าทั้งคู่ทะเลาะกันหรือเปล่า
ค่ะสองท่านนี้นะคะอยู่ในโครงการฝรั่งรักไทยใจลูกทุ่งแหมพูดแบบนี้แล้วหลายคนก็คงจะทราบกันดีเลยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นใครนะคะต้อนรับคุณโจนัส แอนเดอร์สันและคุณคริสตี้ กิฟสันเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเคลียร์กันหน่อย
มาเคลียร์กันเลยต้องเปิดเวทีเคลียร์กันเลย
โอเคได้ค่ะ
นะ
นี่
นี่ไง
<laughs> ยังรักกันเหมือนเดิม
นี่
นี่คำถามนี่มันตอบง่ายมากเลยฮะ
คือ
อืม
เพราะว่าแค่มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันสองคนก็เคลียร์ไปแล้ว
เคลียร์ไปแล้วใช่ไหม
ถ้าทะเลาะกันจริงเราจะอยู่ด้วยกันได้ไงใช่ป่ะ
เอาเพราะ
เออจริงด้วย
เราจะมาออกนั่งคู่กันอย่างนี้ไม่ได้
แล้วข่าวมันออกมาได้ยังไงคะว่าสองคนขัดแย้งกันไม่ทำงานร่วมกันไม่ขึ้นเวทีด้วยกัน
อืม มันน่าจะเป็นความเข้าใจเนาะของคนพอไม่เห็นคู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นความเข้าใจแต่จริงๆแล้วคือ ตอนที่โจนัสคริสตี้ออกมาแรกๆเลยนะคะตั้งแต่ต้นในโครงการ
ค่ะ ฝรั่งรักไทย
ฝรั่งรักไทยใจลูกทุ่งก็คือออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว
ใจลูกทุ่ง
ครับ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะส่วนใหญ่อัลบั้มของเราก็เป็นอัลบั้มเดียวซะ
อ๋อตั้งแต่แรกก็เดียวกันอยู่แล้วแหละ ค่ะ
ใช่
มากกว่านะคะแล้วก็ที่หลังเราเองอ่ะก็แบบอยากจะทำอัลบั้มคู่กันด้วยอ่ะ
อ
รักกันขืนาดนี้อะไรเงี้ย
ม
เป็น
ที่จริงคอนเซปต์ตอนแรกก็คือเป็นเหมือนเฉพาะกิจ
ค่ะ
เหมือนอัลบั้มพิเศษที่มาทำคู่กัน
ค่ะ ทำคู่
ของคู่
บ้าง
กันสักนิดนึง
กัน
ที่ผ่านมาก็คือเคยทำแต่เดียว
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ผมก็5อัลบั้มเนาะ
ค่ะ
ส่วนคริสตี้ก็
ของคริสตี้กี่
ตอนนั้น
3อัลบั้ม
สาม
สามตอนนั้น
เลย
อัลบั้มแล้วก็มาเป็น
สาม
ที่
หนุ่มตำลาวสาวตำไทย
ก่อนหน้านั้นมีอยู่
ก็ตอนแรก
ใช่ไหม
ชุดหนึ่งที่เป็นรำวง
มีชุดหนึ่ง อ๋อเป็นรำวงมาก่อน
รำวงรำ
เป็นรำวง
หน้านั้นด้วย
ไทยใช่ค่ะ
รำทนรำไทย
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนเฉพาะกิจมันเหมือนอัลบั้มพิเศษอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไปไหนมาไหนด้วยกันถึงแม้ว่าจะเป็นเดี่ยวต่อเดี่ยวก็ตามแต่เถอะเวลา
ค่ะ
ค่ะ
รับงานก็จะแบบว่าเห็นไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงานกุศล
เป็นแพ็คคู่ อ่า
งานจ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าขายเป็นแพ็คคู่แล้วทำไมวันหนึ่งจึงไม่ได้ไปด้วยกันณวันนี้ครับถามคุณคริสตี้
อืม ค่ะ ค่ะก็คือมีช่วงหนึ่งนะคะช่วงนั้นก็คือพี่โจนัสก็ มีภารกิจส่วนตัวบ้างไงบ้างนะคะก็เลยพักจากงานเพลงช่วงหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นคริสตี้ก็เพิ่งจะทำเพลงเจ็บที่ไม่ได้เชิญออกมา
อ๋
อ่า
เราก็เลยพี่โจนัสก็เลยมาคุยกันบอกว่าตอนนี้ผมจะขอพักนะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค
อ อืม ขอพัก
อ๋อ
ริสตี้ลุยไปก่อนเราก็เลยโอเคไม่มีปัญหาได้เลยเราก็โปรโมทเพลงเจ็บที่ไม่ได้เชิญไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ครับ
นะคะที่หลังพี่โจนัสก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เริ่ม
ใช่
อืม
ที่จะทำงานด้วยกันบ้างแต่น่าจะเป็นเพราะภาพที่ทุกคนเห็นเจ็บที่ไม่ได้เชิญคริสตี้คนเดียวอะไรอย่างนี้
เออ
เออ
ก็อาจ
อ๋อ
ทำเดียว
จะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่าค่ะ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะคุณท็อป
ฮะ
ที่คู่นี้ออกงานคู่กันตลอดแล้วก็มีอัลบั้มคู่กันจนมีข่าวลือว่าสองคนนี้
อืม
กิ๊กกันเป็น
อันนั้น
เป็นแฟนกัน
แฟนกันจริงๆ
เออตอนนี้นะว่าเป็นแฟนกันเออ
มีข่าวทั้งสอง
ค่ะ
ใช่
นะยังไงฮะ
จนถึงทุกวันนี้ก็โดนคำถามนี้เกือบทุกที่
ก็ยังมีค่ะ
และจริงๆเป็นแฟน
ทุกที่
ทุกรายการด้วย
กันไหม
เออ เออ
ยังไม่เบื่อที่จะตอบ
<laughs> เบื่อ
ยัง
นะคะ
เบื่อ
ไม่เบื่อที่
ยังไม่เบื่อ
ตอบเบื่อ
จะตอบนะ
ตอบนะ
ตอบ
เคยมีความรู้สึกแบบว่าเหมือน
ยังไม่เบื่อตอบ
เหมือนแฝดมาเออ
แบบหลายเหมือนแฟนไหมเพราะหลายคนลุ้นอะเชียร์
ลุ้นเออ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 เหมือนแบบพระเอกนางเอกไงเหมือนยาย่าณเดชน์อะไรเงี้ยเออเออเออเป็นแฟนกันเถอะเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยเออ
ก็ อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เออ
ก็จริงๆคิดถึงพี่โจนัสเป็นพี่ชายมาตลอดเพราะว่ารู้จักพี่เขาตั้งแต่คริสเตียอายุแค่7 ขวบก็คือตอนนั้นเป็นเพื่อนกับน้องสาวของ
อืม อ๋อ
พี่โจนัสนะคะตอนนั้นพี่โจนัสก็อายุ13 14อะไรประมาณ
13ใช่ไหม
โอ้ห่างกันประมาณ
นี้ค่ะ
อืม
6
ใช่ค่ะก็เลยแบบในความรู้สึกของเราก็คือเขาเป็นพี่ชายของเรา
ปี อืม
จนถึงทุกวันนี้นะคะมีอะไรเราก็คุยกันปรึกษากันอะไรอย่างนี้ตลอดได้
อืม ครับ
อืม
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ทำงานในส่วนงานเพลงเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันดีแต่ในส่วนของภาพของงานการกุศล
ค่ะ
นะครับที่รวมกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อการกุศลเยอะแยะเลยทำมาตั้งแต่แรกๆเลยนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับนั่นก็คือในนามของ
ค่ะก็คือจริงๆเราก็ทำงานเป็นวงดนตรีมา
อืม
ใช่เป็น
ก่อนนะคะ
อืม
คณะ
ด้วยกัน
อืม
คล้ายๆคณะเนาะจะเป็น
ใช่ค่ะ
อ่า
วงก็
<laughs> ก็ร้องเพลงแล้วก็เต้นอะไรอย่างนี้ตามกิจกรรมการกุศล
ใช่ฮะร้องเพลงเต้นแล้วก็มีกิจกรรมมีละครมีการเป็นวิทยากรด้วยนะครับ
ในนามของอะไรคะ
กับชุดของแดนเซอร์ก็ที่จริงก็เราก็ทำร่วมกับหลายๆหน่วยงานนะฮะเป็น
ค่ะ
อ่า
ของตำรวจก็มีสภากาชาดก็มีอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบว่าเราเป็นจิตอาสาแล้วก็ไปช่วยงานของหน่วยงานที่มีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะของหลายๆคน
อืมนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับต้องถาม นิสัยใจคอกันและกันนะครับด้วยความสนิทกันมาขนาดนี้เขาเรียกว่าตั้งแต่สนิทกันมาก่อนเข้าวงการในวงการเนี่ย
เออ ตั้งแต่7 ขวบอ่ะ
ค่ะ
13วงการใน13ปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องรู้จักกันมาเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะหลาย
ครับ
เออ
ต้องถามคุณคริสตี้คุณโจนัสเนี่ย
ปี
เป็นยังไงบ้างครับนิสัยส่วนตัว
ก็คิดว่าประมาณว่ามองหน้าก็รู้ใจกันแล้ว
ถามคุณคริสตี้ก่อนให้ถามคุณคริสตี้ก่อน
เออถามคุณคริสตี้ก่อน ให้คุณคริสตี้เขาเมาส์ก่อน
เอาเหรอไม่
ให้
เออ
เมาเหรอ
ฝ่าย
เหรอ
หญิงก็เมาก่อน
ไปหญิง อ้าวตามสบายเชิญ
ไม่จริงๆจริงๆอันนี้บอกได้เลยนะตอนที่
เอาเถอะ
อืม
รู้จักกันแรกๆตอนนั้นเราก็อายุแค่7 ขวบเราคิดว่า พี่โจนัสดุ
เหรอเขาเป็นยังไง
ทำไมเขาไม่ค่อย
อันนี้
เขาเหรอ
ยิ้มหรอ
คือความคิดเนาะ
จริงเหรอ
เขาไม่ค่อยยิ้ม
แต่เขาไม่ดุเลยนะก็เป็นเพราะว่าเราแค่เนี้ยตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็เป็น
อ่า
อืม
เพื่อนกับน้องสาวรู้จักกันแบบไม่สนิทกันเพราะว่าเขาอายุ13 14
อ่ะ
แล้วก็เป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวเขาด้วย
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
มีลูก
อ
มีพี่น้องทั้งหมด7 คนใช่ไหม 7-8 คน
ใช่ผมในครอบครัว
โอ้
ใช่ค่ะ
ผมมีพี่น้อง7
เจ็ดคนโอ้
เขาเป็นพี่ชายคนโต
คนเลยนะ
โห
เพราะ
อืม
เป็นพี่ชายคนโต
ฉะนั้นในความรู้สึกของเราโอ้โหกลัว
อ
กลัว
ที่เขาดุอะไรอย่างนี้
ืม
อืม
อืม
แต่พอมารู้จักกันทีหลังเนาะโอ้โหใจอ่อน
เป็นไงคะ
เออ
ใจดี
ใจดี
ที่จริงเรามาเรา
ใจอ่อนนะ
ใจอ่อนคนใจอ่อนด้วยซ้ำ
ด้วยซ้ำอ่ะใจดีถึง
ไม่ใจอ่อน
ใช่
ขนาดใจอ่อนใช่คือเขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สงสารคือเป็นคนเนาะที่สงสารไหมสงสารคน
เออ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อื่นใช่ค่ะเป็นคนที่แบบโอ้โห
อืมจิตใจ
อื
เขาแบบเป็นคน
อบอ้อม
ม
ใจดีมาก
อารี
อะไรอย่าง
เลยใช่
อื
นี้อืม
ค่ะ
มนะคะ
แล้วคุณโจนัสมองคุณคริสตี้เด็กน้อยๆที่วิ่งกับ
7 ขวบเป็นไงคะ
กับน้องสาวเรายังไงบ้าง
เป็นเหมือนอะไรที่แบบว่า
ถามก่อนเลยเอ๊ยยังไง
แอบเมาแอบเมาเมาเลย
ตอน แรกๆนะฮะตอนเด็กๆเลยใช่ไหม
เขาสวยอย่างนี้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
เออ
เหมือนเขาจะเก่งเกินวัยนิดนึงฮะ
อ่า
อ๋อเหรอ
เหมือนเขาคิดว่าเขาแบบว่าโตแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออ
อืม
แสดงว่าเขาแก่นออกแนวแก่นตั้งแต่เด็ก
<laughs> เหมือนเขาคิดว่าเขา อะไรเงี้ย
อืม
ใช่เขามั่นไงเขามั่นใจอะไรเงี้ยเขามั่นนะเขา
อืม
อืม
เป็นเด็กมั่นนะเราก็เลยมองว่าเออ ตัวยังเล็กอยู่นะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นที่จริงตอนนั้นมันก็ยังเป็นอารมณ์ของเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
อ่า
ในวัยเรียนแบบต้นๆอะไรเงี้ย
อืม
ที่จริงเรามารู้จักกันแล้วก็ทำงานด้วยกันจริงๆก็ตอนที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็
ตอนไหนคะ อืม
จุดเริ่มต้นก็คือตอนที่เป็นคอร์สศิลปะการแสดงที่เรียนด้วยกันมีครูจาก
อ่า
อืม
อเมริกา
ค่ะ
ที่สอนฝ่ายการแสดงแล้วก็การเต้นแล้วก็มีครูทางออสเตรเลียที่สอนเรื่องการใช้เสียงแล้วก็ดนตรีนะครับเราก็เรียนด้วยกันแล้วก็พอหลังจากนั้นเราแล้วก็เพื่อนๆก็ตั้งคณะขึ้นมา
ครับ อืม
อ่า
ที่ทำงานกิจกรรมการกุศลที่
อืม
มีชื่อวงหรือชื่อคณะไหมคะนะ
ว่าฮะ ชื่อคณะ Heart to Heart นี่ก็
Heart to Heart ใช่ไหมคะตอนนั้นเราเรียกว่า
Heart to heart จากใจ
เป็น
Heart จากใจ
ถึงใจถึงใจ
อ่าจากใจ
ถึงใจ
อะไรอย่าง
ใช่
ใจ
ใช่ก็เป็นชื่อของกลุ่มของเราแล้วมันชื่อที่ดี
นี้ อืม
ใช่ใช่ก็เป็น
เนาะ
อ่าฮะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่สนุก
ชื่อที่ตั้งขึ้นมาใช่
ครับ
มากไปไหนด้วย
สนุกดี
ค่ะ
กันนะ
ส่วนมากจะเป็นงาน เกี่ยวกับต่อต้านยาเสพติดเยอะมากเลยโอ้โหปีหนึ่งเป็นร้อยคิวเลยนะฮะ
มากอืม อืม
อ๋อ
เท่ากับแบบว่าเหมือนคิวการแสดงของพวกนัก
อืม
ใช่จริง
แสดงอาชีพแต่ว่าเป็นลักษณะตามโรงเรียนอย่างเงี้ย
นะฮะ อืมทั้งคู่นี่คือทำงานการกุศลอยากจะให้
อืม
ประเมินจากความรู้สึกนะว่าประเทศไทยเนี่ยปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไข
โดยด่วน
โดยด่วนเลยอะคืออะไร
โห เชิญครับพี่โจนัส
ในฐานะที่เป็นฝรั่ง
ปัญหา
ที่เราไปดูไปคุกคีไปอะไรเงี้ย
คือผมคิดว่า ปัญหาของประเทศไทยคงไม่ได้ต่างจากปัญหาของทั่วโลกนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือผมมีความรู้สึกว่าปัจจุบันนี้โลกมันไปไวกว่าเดิมอะ
ฮะ
อืม
ไวขึ้นทุกวันเลยฮะอะไรก็ไปไวมาไวฮะ
อืม
อืม
ต้องแชทเดี๋ยวนั้นต้องอะไรต้องทันใจทุกเรื่องนะครับ
อืม
จนกลายเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจ มันถูกลืมไป
อืม
อืม
สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือสถาบันที่สำคัญที่สุดของสังคมคือสถาบันครอบครัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
และในเมื่อทั้งพ่อทั้งแม่ก็ยุ่งกับงานต้องวิ่งไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
ทำงาน อืม
แล้วก็เด็กๆก็อยู่หน้ามือถือ
อืม
อยู่กับเพื่อนอ่ะขนาดอยู่กับเพื่อนบางทีก็ไม่ได้คุยกันอ่ะ
ก้มหน้าก้มตา
กดมือถืออย่างเดียว
อืมก็บอกว่าเป็นสังคมก้มหน้า
เออ
ใช่ครับ
ก้มกันอย่างเดียวเลยเออ
ใช่ครับ บางทีก็สมัยก่อนอาจจะแบบนั่งคุยกันอะไรเงี้ย
ก็คือ อ่าฮะ
ครับ
จะเป็นเกมจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ก็คือเป็นวงเหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
มีเพื่อนอยู่อ่ะแต่ต่างคนก็
ต่างคนต่างมีกิจกรรม
กดอ่ะ
อ่า
พอจะจาก คือพอจะแยกย้ายกันไปก็เดี๋ยวเฟซหากันก็แล้วกัน
แข่งกัน <laughs> เออ
อ่าจะไลน์นะอะไรอย่างงี้
<laughs> เอาตอนอยู่ด้วยกันดีๆก็ไม่ได้อะไรเลยอันนี้เดี๋ยวก็จะต้องมาเฟซหากันคือจริงๆสังคมออนไลน์เราไม่ได้แบบว่าเป็นหัวโบราณ
ไม่คุยกัน
ครับ
เราก็มองว่ามันมีจุดดี
อืม
อืม
บางทีก็คนที่เราไม่มีโอกาสได้เจอเราก็ได้สัมผัสกัน
ค่ะ
ในมือถือ
เพื่อนเก่าๆอะไร
อืม
อย่างพวกเราด้วยนะฮะบางทีเราก็ไม่
เงี้ยเนาะเออ
อืมใช่
ได้เจอกันแต่ว่าอย่างน้อยโอเคเราก็รู้ว่าเข้าไปไหนมาไหนมันก็ดี
ค่ะ อ่า
อืม
แต่ว่าอย่าทิ้งความสัมพันธ์ที่แบบตัวต่อตัวจริงๆโดยเฉพาะในครอบครัวนะครับ
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
เด็กๆที่หรือว่าวัยรุ่นหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีความอบอุ่นของความเป็นครอบครัวที่
ค่ะ
คือแน่นแฟ้นเลยฮะ
อืม
จะเกิดปัญหาตามมานะครับบางทีก็อยู่แต่ในกลุ่มเพื่อนด้วยกัน
อืม อืม
บางทีก็นำพากันในสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ค่ะเยอะเลย
คนที่ ต้องปลูกฝังแล้วก็อยู่กับเด็กๆก็คือผู้ปกครองหรือว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
นั่นคือสิ่งที่คุณโจนัสมองและเห็น
นะคะ ภัยจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองซึ่ง่ก็มีให้เราได้เห็นกันเยอะมากสำหรับคริสตี้นะคะมองปัญหาเดียวกันไหมคะ
อืม ใช อืม
ค่ะก็คล้ายๆกันนะคะแต่เหมือนกับที่พี่โจนัสพูดก็คือเราได้มีโอกาสเนาะหนึ่งเราก็เป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งเราก็สองได้มีโอกาสที่จะไปหลายๆประเทศ
ค่ะ
ก็คิดว่าปัญหาทั่วโลกมันก็คล้ายๆกัน
อือฮึ
อืม
นะคะจริงๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของเทคโนโลยีมันทำให้แบบทุกอย่างมันลิงก์กันหมดเลยค่ะ
อืม
อืมนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สังคมทุกประเทศทั่วโลกก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยอะค่ะ
อืมนะแล้วก็ที่สำคัญคือคนเราต้องคุยกันนะเพราะว่ามนุษย์
อืม ใช่
yes
มันต้องแบบอืม
คุยแบบ ซึ่งหน้าด้วยเห็นหน้าค่าตากันด้วยดี
ข้างในเออใช่
ค่ะจริง
กว่าไปคุยกันทาง อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าคุยตึ้ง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 
ตึ๊ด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 เออ
อ่ะ
คือบางทีโลกเรามันจะถูกผลักดันด้วยกระแส
ค่ะ
แต่ว่ากระแสเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปฮะ
ครับ
อืม
ฮะ
มันไม่ได้ยั่งยืนมันไม่แน่นอนสิ่งที่ยั่งยืนและแน่นอนก็คือมิตรภาพ
อืม
ๆอืม
ที่แท้จริง
นี่
จริงใช่
ครับ
นะครับ
อืม
ค่ะ
พูดถึง Facebook ทั้งสองคนเนี่ยมี Facebook มีการเล่นโซเชียลมีเดียกัน
ค่ะ
<laughs> คุณโจนัสถามเลยคุณโจนัสพิมพ์เองส่งเองเล่นเองไหมฮะ
เล่นด้วย
ภาษาไทยอ่ะ
พิมพ์เองครับ
เย
โอ้
พิมพ์เองครับ
ต้องปรบมือให้
้
คริสตี้ล่ะคะ
ตัวการตีของเราก็คือลองดูว่าผมผิดพิมพ์ผิดเมื่อไหร่อันนั้นก็คือแสดงว่าเราพิมพ์เองแล้วทีนี้
พิมพ์ผิดบ้าง พิมพ์เองเลยแล้วจะมีคน
อ่
ใช่ถูก
เข้ามาเม้นอะไรอย่าง
า
ต้อง
นี้นะ
ใช่
ค่ะ
คุณคริสตี้ล่ะ
ด้วยค่ะพิมพ์เอง
ด้วยเหมือนกันพิมพ์เอง
เล่นเพลง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะตาม
ด้วย
follow Facebook ของโจนัสนี่ต้องยังไงฮะ
ใช้ชื่ออะไรคะ
ก็ Facebook ของโจนัสที่จริงเกือบทุกโซเชียลมีเดียของโจนัสก็คือจะเป็น /Jonas Thailand ครับ
โจนัสไทยแลนด์
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าโจนัสใช้ตัว A นะฮะไม่ใช่ตัว U นะฮะ
อืม
อ๋อ
พิมพ์ก็ JONAS แล้วก็ Thailand ทั้ง Facebook เป็นแฟนเพจแล้วก็ Instagram นะครับ
ค่ะ
ก็ตามกันได้
อะไรเงี้ย
follow กันเลยนะครับ
ก็ follow ได้เลย
ค่ะ
คุณ
ครับ
ค่ะของคริสตี้ก็เป็นคริสตี้กิฟสันออนไลน์ค่ะ
คริสตี้ครับ อ๋อ
อ๋อ
ทั้ง
ทาง Facebook
Instagram ทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ค่ะทั้งหมด
นี
อ๋อ
แล้วก็เว็บไซต์ด้วยค่ะ
่เดี๋ยวเราขึ้นให้หน้า
อืม
หาง่าย
จอเผื่อว่าใครจะเข้า
ค่ะ
นะคะ
มากดไลค์แต่ก็ดูรายการเราอยู่นะฮะ
ได้เลยฝากของพี่โจนัสนะคะ
ใช่ฝากของคริสตี้นะ
นี่
นี
ครับ
เราจะได้เห็นทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันแบบอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆทั้งในภาคของงานสังคมงาน
่ งานเพลง
เพลงยังไง เร็วๆนี้ไหม
หวังว่าหวังว่า
ก็ที่จริงแล้วงานคอนเสิร์ตเนี้ย ก็น่าจะเกือบครึ่งหนึ่งนะหรืออาจจะมากกว่าครึ่งหนึ่งที่เป็นคู่เหมือนเดิมนะครับ
ก็มีด้วยกันใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริง
แล้วก็ถ้าเห็นกันหน้าเวทีก็จะมีอย่างเช่นลอยกระทงปีนี้เราก็มีงานคู่กันทั้งสองงานเลยนะครับ
ๆค่ะด้วยกัน
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ได้ต่างอะไรเพียงที่ว่ากิจกรรมชีวิตประจำวันบางอย่างเราก็อาจจะแยกกันทำบ้าง
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่า
ค่ะ
อะไรที่จะแบบว่าคู่กันตลอดทุกเรื่อง
ครับ
อืม
มันเป็นไปได้ยากครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็อยากจะให้มีงานเดี่ยวด้วย
อือฮึ
อืม
ของงานเพลงอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้นะครับรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงคุยข่าวนะครับเราก็คงจะได้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจจากปากของทั้งคู่นะครับในเรื่องของกระแสข่าวต่างๆมาพอสมควรแล้วทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจนัสและก็คุณคริสตี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
มากนะคะขอ
แล้ว
ขอบคุณ
บคุณค่ะพี่
โอกาสหน้า
ครับ
น้อยสวัสดี
เราต้องเชิญมา เปิดใจแล้วก็ร่วมพูดคุยอีกถ้าเกิดว่ามีผลงานชุดต่อๆไป
ได้เลยค่ะ
งานใหม่
นะครับ
ได้เลยครับ
ยินดีขอบคุณค่ะ
เอาละครับ วันนี้รายการของเรานะครับรายการข่าวลูกทุ่งก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับกลับมาติดตามรายการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับ 14 น.ถึง 15 น.นะครับผ่านทางสถานีข่าว Spring News แห่งนี้นะครับวันนี้เราทั้ง4คนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ